twelve plus น้ำดื่มช้าง
พี่หนึ่งคะแล้วในปี
ครับ
ห้าแปด นี้เนี่ยประเทศไทยของเราก็กำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ครับผม
ในสายตาพี่หนึ่งในฐานะที่ก็เป็นผู้คร่ำวอดในวงการอัญมณีไทยมานานเนี่ยมองอุตสาหกรรมเพชรไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าคำสั่งซื้อจากเมืองนอกเนี่ยที่จะไปขายในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนำเข้าไปโดยขายโดยไม่มีกำแพงภาษีนะครับก็คงจะมีคนหลายท่านที่อยากจะขยายธุรกิจตรงนี้ก็สามารถที่จะบินมาซื้อเพชรพลอยในเมืองไทยแล้วไปขายต่อก็ได้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ดูๆไปแล้ว การซื้อขายเพชรก็มีแนวโน้มที่น่าจะทำกำไรได้ดีเลยนะคะ แหวนจึงขอฝากวิธีการพิจารณาเพชรจากพี่หนึ่งมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน โดยใช้หลัก สี่ ซี ได้แก่ Clarity หรือความบริสุทธิ์ ยิ่งเพชรไร้สิ่งปนเปื้อนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นเท่านั้น Color สี หรือที่คนไทยเรียกว่าน้ำ เพชรที่ขาวที่สุดจะแทนด้วยอักษร ดี ยิ่งใสมากเท่าไหร่ ราคาก็ยิ่งแพงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ Cutting หรือการเจียระไน เพชรที่เจียระไนดีจะมีสัดส่วนที่เหมาะสม หน้าเพชรไม่เล็กหรือไม่กว้างจนเกินไป แสงที่ตกกระทบจะสวยงาม Carat หรือน้ำหนักของเพชร โดยจะคิดเป็นราคาต่อกะรัตหนึ่งกะรัตเท่ากับ ศูนย์จุดสอง กรัม เพชรยิ่งใหญ่น้ำหนักเยอะก็ยิ่งหายาก ราคาต่อกะรัตก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นค่ะ
พี่หนึ่งมีข้อแนะนำยังไงคะว่าเพชรนี่เสี่ยงมากไหมแล้วความคุ้มค่าของการลงทุนเนี่ยมีขนาดไหนเอ่ย
ใช่ครับ คือจริงๆ ถ้าเราดูกราฟนะครับของเพชรเนี่ยในรอบ สามสิบ ปีเนี่ยกราฟขึ้นตลอด
ขึ้นอย่างเดียวเลย
คือไม่ใช่ว่าขึ้นฟุบแล้วก็ลง คือเขาจะขึ้นขึ้นขึ้นเป็นเหมือนกับกราฟพีระมิดขึ้นมาตลอด
ค่ะ อื
แต่ไม่ได้ว่าหวือหวาเหมือนกับ
ม
stock market หรือว่าหวือหวาแบบทองคำ
ค่ะ
แหวนอยากรู้จังเลยค่ะ ว่าสำหรับพี่หนึ่งแล้ว การเก็บสะสมเพชรนอกจากจะนำไปประกอบในเชิงธุรกิจแล้วเนี่ย พี่ยังได้เรียนรู้อะไรจากงานนี้อีกบ้างคะ
ผมถือว่านี่คือศิลปะซึ่ง ซึ่งพระเจ้าท่านให้เรามานะฮะอุตส่าห์ทำขึ้นมาเป็นล้านปีให้พวกเราเนี่ยได้มามีความสุขนะครับเราเรามองตรงนี้ให้เป็นสิ่งที่เป็นทรัพย์ในดินสิ่งในน้ำที่อยู่มากับโลกมนุษย์เราแล้วมนุษย์เราฉลาดนำขึ้นมานะครับไม่ได้แสดงถึงความหรูหราฟู่ฟ้าอย่างเดียวแต่แสดงถึงความมีวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีขนบธรรมเนียมนะครับงานมั่นงานแต่ง
ค่ะ อ่า
ต่างๆเนี่ยถ้าจะใช้แหวนเนี่ยก็ต้องแหวนเพชรแหวนพลอยเพราะแสดงถึงความมั่นคง
อ่า
นะครับความความกลมเกลียวความรัก
ค่ะ พี่หนึ่งมีคติประจำใจในการทำงานยังไงบ้างคะที่อยากจะแนะนำกับคนหลายๆคน
จริงๆพี่ให้เกียรติตัวเองนะครับเวลาเราให้เกียรติตัวเองเนี่ยเราก็จะให้เกียรติคนรอบข้างแล้วก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรักในสิ่งที่เราทำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ต้องมีความอดทนมุมานะครับ
และนี่นะคะก็เป็นความอดทนและก็จิตใจที่มุ่งมั่นของนักธุรกิจไทยนะคะ ที่อยากจะให้ธุรกิจอัญมณีของไทยเนี่ยก้าวสู่สายตาชาวโลก แล้ววันนี้เนี่ยแหวนก็ว่าประสบความสำเร็จไปไกลมากๆแล้ว แล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยในอนาคต วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณพี่หนึ่งสุริยนต์ศรีอรทัยกุลนะคะ ที่มาแสดงให้เราได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความอดทนนะคะ ที่มีความแข็งแกร่งและมีค่ายิ่งกว่าเพชรใดๆบนโลกใบนี้นะคะ